ครอบครัวกับใส่สะบายดีฐานผู้สมพัวองก็ขับรเจ้าขโมนกัคซัยคดเก่าคดเติมเห็ดเก่านี่แหละเพิ่มเติมกับบะเห็ดแนวเก่าสันทาม z ้ o m ผักบุ้งผักบุ้งเก่าครับมันเห็ดบบได้มันอยู่ในบ้านเห็ดได้อยู่เออมีเห็ดบบได้เบิ่งมันบุ้มใส่ตัวมัดมัดดินนะผักโขมมีแต่ผักโขมฐานผู้สมพู้นะผักบง้งยี่ห้อผักบุ้งหั่นหน่อยหนึ่งผักเก็ดหน้าเรื่องอะไรเม็ดผักโขมมัดไง ว่างังนี่เอาไว้เห็ดแนี้ยอันนี้ซีนั่นการนั้นหมานนุ่มชอบเบิงเบิงอันใช้นำพุ่งเพื่อนการทำผู้ส้มโอ้ยขีบเดียวหนึ่งไฟไฟปุ๊บฮึมมองไหมบดดองบดเด้งยี่บดหดเขานานกับใดแต่เศร้าสั่งหนึ่งโอ้ยมันห้ามมันห้าพลอยลงเมื่อกี้นี่ได้หนินะที่บึงแหง่ปะเออ ต่า่าคนใส่ใส่ได้ใส่หมดชวนแล้วเมืกีมามาหดอันปนนแห้งคักปีเกิอวะมบกี้มานี่มันมามันมาแล้วมันมันไปปิดปั๊บเมาปิดอนี้เลยวูบเลยอวะเป็นน้ำไฟเนาะเป็นน้ำไฟพอทีแลมันได้อยูีเพออมันได้เพยงั่เอเบิ่ง ผักบงบเ่วนตะแปลงกับปุถโว้ธรรมดาลูกอกไปติ๊กติก๊กน,อ,นองไผ่คอยนั่งจันพิงฮะหั่นกะเพียกั่นหนึ่งดอหก,กหอั่น, <c oughs> นบ่เห็ดิหัน่นคล<อ>้ายเครื่องนี่แหละเออบ่อได้ค้าย้าวเปียกหอกค้ายเขืองแห้งบ่ อลังการ,รปานน่ะเมื่อทีเลยน,นะนนย,ยังบมเลี่ยงแปลว่าคือสิประมานพี่ประมาณนี่คือชิบูยูแหล,และอพักกับจนวาจงเห็มันดอกมันนั้นเพ่งเป็นอียงเกาะ คือยังงินป่าตัวว่าเอ้าอีเพีงมันเป็นยังจิตตาจตาตาวัที่แรกลียเขามันใ่แล้วบ่เดืยนนี่นะมันเศร้าแดงเหรอบ่อันยังเละมันเป็นมันอยู่ในเปลือกตาหนิเขาไปกวดเห้อเขาหวานอะไรมันอักเสบอันกิดเน้เขาเลยเจ้าซีดีมันมีแกบมียังบ่เจ้าเดมันเปื่อยเลยยากเลยก็ มันก่อเครื่องเครื่องห้าก็เศษมันเด่นเนาะเซ็ษมันก็ถือเบาเลยมาวันนี้มันเจ็บขึ้นเจ็บขึ้นก็อาญาจอดใช้มือไหลก็คิดว่ามืออื่นสิเศร้ามืออึนสิเศร้ามือเศร้าจยากเทื่อไปหมอแบบโอ้อักเสบคักเป็นน้องอะไรหน้าบ่าหุ่นเข่าเถอะมันยังยั่งอยู่ไหนฮะเมนบอเอออาญาให้มาจอดมากินนะใครเลยที่แบบนี้นะ เจบแนเครื่องอืมไปหงมอรตรงโปง่งบ่ลือยห้องอปตอย่้ยหันลเออ,อบ้ัเอา่อยู่นี่ดินห้องเตนีนก็บตัดเลยเนาะเตนคนดทิน่อืเอาเอาบท่นเพราะว่าสิงงบทางนี้ยุทางนั้นก็ยันเต็มอะเนาั้นาเอ,ออกจักเมือนมีพักเนี่ย กบงสิพักนี่องพักบงแล้วหรอรวะเวเออเอาออกหน่อยท่านผู้ชมจัดเพลงมือน,นี้นะอ,อืมนี่เออ,น,เอนี่ักบงพับงอะไรลกพักคมต่อไนี้ท่านผ้ม ทักบงก็งามเท่งามว่ามังไหในลกที่ท่ทาณธรรจักบ้านสวัสดิสายคายพี่ใหม่อือกายสัมในลกก่อนพีใหม่ส่านผู้สมนางมอนกาตวงพิษมันนั้นอากาศเย็นนอนนอมีน่แ้าพักนคนี้เออ อืมผลอยู่สวนผุนเพราะว่าหันเออตัดขดตุเตดคิ่นเอเอข้าวบักกันนันบักตึงบักติ่งเออบักแป้งก็ลงมาอยู่หันเาหรือว่าปลาตเทนชอบมีมาช่วยละหมาอยู่วะ ก่อตอนนี <Wir ound> uhm ้เราเจะไปแล้ว <tom> ว่าคุณคุ้วบริบริงเฮ่ยนพ่อมีเอาเกียบมาพวกแมนราบคลายคล้ายเซียงใส่เล็กด้วยถึนได้บริพ่อฉันพิ่งดนแหละท่านผู้ชมบริลงมาดนดหละขอตว่าอื้อเผื่อสีลกหมดซองนานอีกกับพอแห้งได้พิง พักนึ่งตีมันถือเทถือกว่านะเพิงนีาา่ักาตัวนั้นาวตนะกับนโตตพ่ง่นนะคล้ายระบบหันนี่เน,นเนี่ยบมเนเาะอันนี้ได้พุ่ยเยู่ฝต์เงน่นือฝ่างนันเ่งสองหลาน บึงค่อยตายแล้วอ่ะเอายาซีดอย่างบุญยัปยูแม่งตัดคายได้หมื่นหาซิบตัดแม่นยูบุมีเวลาอได้พ่นทิพย์เราก็ตัดเอาเองคันเมาบ่ได้เขาเมาในเพ่งในเมาเออเมากับแม่นแล้วเอหยื่อคันเราตัดเองก็ได้ยูหมื่นหาซิบกับได้ลอยหนึ่งกับได้หาล้านเลยดิเอาก็ได้งมเมาแล้วเ้ย พอทิบงก็ได้กมเมาหาได้ก็ได้เลยได้หันมือนี้ก็เป็นแปดสิบโลแปดสิบหมื่นบนแปดสิบโลอืมเรื่มัมาลอีเ่นี่เป็โลคไเป็นอย uh ู huh. liberals, 000, mm. ่ใมือน mm ี hmm. ้ลกจักอยู่บ้านเ่อนีหละอืมองอืมอืมอีเนี拜拜่เป็นโรกเขาเขามันอืมมือนี้มือน้ามือน้าเอาแม่ครั บ่งงามนะงามเลยตุ่มแมงกวนเลยคายเลยตีคายหมดแล้วเออหัวหน้าเข้ากับตัดเมาเอ้นะเอพอเราเ้ามันอยู่กนหัน้าเขาเอยด้วยน่หัวน้าให้เดยโมาเตือนเด้ออย่าลืมเออสั่งให้พ่อตู่ง่ายลยนั่งนุชสั่งพ่อตู่ สร้างประตูมอดน้าให่ได้ดื้อสั่นแล้วมอโปเขาปมอดให้มันอยู่ไกลกันเนาะลังหดอยู่น้ำยังย่องย่องทำผสมเอ้ยน้ำหดบวออกสับมั้งไหมนี่จะปะโคมมืดเนี่ยนะเขาบ่งอยู่สนนันทะผู้ชมอืใครจะไปแล้วเนาะไปแล้วมืดแล้วเออเขาลงร้ายแล้วก็ห้วยแล้วบ่ไปจก ส่วนเจนพิงกับโคผักขมผักบงแล้วแหลกยังแต่ผักคมคือีมืดนันนี่แหละกับีมดแล้วนี่น้องพิงม่นี่อ่ะคอ้เออ่เออเินโรลย่เราบุคาดได้ปักเราเออกสิ้อกสีป้ามานนี่เลยทานผู้สมขอบใจทานผู้สมที่ติดตามตั้งแต่ตรวจนจบตัวเป็นกำลังใจแก่ชื่อยังก่อเจ้านะ ตู้ยังเกาะตู้เพยตู้เพลท่านผู้ชมแ้วการจันเพ่งในการเหตุการณ์เกษตรเกยนะสรข้อลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ผมกันคะลิปหนาบ๊ายบาย